คลิปนี้พามาดูวิธีการเปลี่ยนลูกบิดแบบก้านโยกนะครับ จากที่เป็นแนวตั้งให้เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่าย ๆเลยนะครับ เผื่อว่าท่านใดติดตั้งไปแล้วใช้งานไม่สะดวกหรือว่าช่างติดตั้งให้ผิดนะครับ เราสามารถที่จะแก้ด้วยตัวเองได้ โดยเริ่มต้นเลยนะครับให้เราหาวัสดุปลายแหลมนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวก้านโยกเนี่ยออกมาก่อน ซึ่งตรงนี้เขาจะมีรูเล็กๆนะครับให้เราจิ้มลงไปแล้วดึงตัวก้านโยกออกมาได้เลยครับถัดมาเอาตัวฝาครอบออกนะครับ อาจจะใช้เป็นวิธีการงัด หรือว่าถ้าเป็นเกลียวก็ต้องหมุนออกนะครับ ถัดมาให้เราหมุนตัวสกรู2ตัวนะครับ ออกมาที่ใช้ในการล็อกตัวลูกบิดนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวรูสกรู2รูครับมันจะอยู่ด้านบนกับล่าง ทีนี้เราก็แค่หมุน 90 องศาให้มันมาอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวา ซึ่งมันจะสอดเข้ากับรู2รูของ ตัว ลูกบิดได้พอดีเลยนะครับ จากนั้นเราก็ตัวฝาครอบเนี่ยกลับใส่เข้าไปนะครับ ให้ตำแหน่งของรูเนี่ย ตรงกัน แล้วเราก็หมุนสกรูเข้ากลับเข้าไป 2 ตัวให้แน่น จากนั้นก็นำฝาครอบอันเดิมนะครับ เข้ามาปิดไว้นะครับ ตามตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวก้านโยกอันเดิมนะครับ เข้ามาใส่ในแนวนอนตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ตามตำแหน่งเลยนะครับ มันก็สามารถทำให้เราเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตัวลูกบิดที่เป็นก้านโยกจากที่เคยเป็นแนวตั้งนะครับ มาอยู่ในแนวนอนได้แล้ว ซึ่งลักษณะที่เป็นแนวนอนต้องบอกว่า จะใช้งานได้สะดวกกว่านะครับ เพราะว่าเราแค่ดึงลงเท่านั้นก็จะสามารถเปิดปิดประตูของเราได้นะครับ